อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงริงเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้หนิงก็จะมาแนะนำนะคะ หลักการเลือกเครื่องดื่มคีโตนะคะ ว่าถ้าเราไปร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือว่าไปร้านต่างๆเนี่ย เราจะเลือกหยิบเครื่องดื่มตัวไหนนะคะ มาทานนะคะ ตัวไหนที่จะเป็น keto friendly นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เลือกซื้อได้อย่างถูกต้องนะคะ มาดูอันแรกนะคะ อย่างแรกเนี่ยคือเราจำเป็นที่ต้องพลิกดูส่วนประกอบเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ว่าส่วนประกอบในเครื่องดื่มคีโตนั้นๆนะคะ มีอะไรบ้าง อย่าดูแต่เพียงข้อมูลโภชนาการอย่างเดียวนะคะ จะไม่ได้ บางครั้งเนี่ยเราดูข้อมูลโภชนาการนะคะ ในตารางเนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ยคาร์โบไฮเดรตนะคะเป็น0กรัมนะคะ น้ำตาลเป็น0อะไรอย่างนี้ บางทีเราดูแค่นี้นะคะ ไม่เพียงพอ เพราะว่าไม่ใช่แต่ว่าคีโตนะคะ ไม่ทานน้ำตาลนะคะ หรือว่าคาร์บเนี่ยไม่มีก็ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเข้าไปดูส่วนผสมนะคะ หรือว่าส่วนประกอบอีกนะคะ ส่วนประกอบเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะบางครั้งเนี่ยในเครื่องดื่มนะคะ เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลก็จริงนะคะ แต่บางทีเนี่ยเขาใส่สารให้ความหวานนะคะ ที่คีโตไม่ทานนะคะ เราจำเป็นต้องดูส่วนประกอบนะคะสำคัญมากๆ เครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยก็จะทานไม่ได้เนื่องจากว่ามีซีซัลเฟมโพแทสเซียมนะคะ และซูคราโรสนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่คีโตนะคะ ทานไม่ได้ หลักการเลือกถัดไปนะคะ ก็จะต้องเลือกนะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมน้ำตาลทุกชนิดนะคะ อย่างที่เราทราบกันแล้วนะคะ ว่าคีโตเนี่ยไม่กินน้ำตาลทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวนะคะ รวมถึงน้ำตาลจากดอกมะพร้าวด้วยนะคะ ก็จะไม่ได้ และน้ำผึ้งนะคะ ก็ไม่ได้เช่นกันค่ะ มาดูหลักการเลือกซื้อถัดมานะคะ ก็จะเป็นสารให้ความหวานนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูนะคะว่าถ้าเครื่องดื่มคีโตนะคะ มีสารให้ความหวานอะไรนะคะ ถ้าไม่ใช่ 5 ตัวนี้นะคะ ให้วางลงเลยนะคะ ทั้ง 5 ตัวนี้ก็คือจะเป็นสารให้ความหวานที่คีโตทานได้นะคะหญ้าหวาน ตัวหญ้าหวานนะคะ ก็อาจจะมีหลายชื่อนะคะ เพื่อนๆสามารถดูนะคะ ตามที่หนิงทำข้อความนี้ให้ได้เลยนะคะ บางทีเขาจะเรียกว่าสตีเวียบ้างนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นรหัสนะคะ อย่างเช่น E960 นะคะ หรือ INS นะคะ 960 หญ้าหวานสตีเวียนะคะ น้ำตาลสตีเวียนะคะ สารสกัดหญ้าหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะมีหลายๆชื่อนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้ามีคำพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นสารสกัดจากหญ้าหวานนะคะ อันนี้ก็คือคีโตกินได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น erythritol นะคะ อันนี้ก็จะใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นสารให้ความหวานนะคะ ก็บางทีจะใช้ภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาไทย หรือว่าเป็นรหัสนะคะ บางครั้งเขาก็จะใช้รหัสก็จะเป็น INS นะคะ 968 ถัดมานะคะก็จะเป็นอินูลินนะคะ อินูลินก็จะมีใส่ในส่วนของเครื่องดื่มเช่นกันนะคะ ก็จะมีหลายๆชื่อนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ บางครั้งอาจจะสะกดแตกต่างกันบ้าง ถัดมานะคะก็จะเป็นหล่อฮังก้วยนะคะที่ค่อนข้างใช้เยอะอยู่นะคะ หล่อฮังก้วยก็จะเป็นสารให้ความหวานนะคะที่คีโตทานได้ค่ะ สุดท้ายเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะคะที่ใส่ ในส่วนผสมของเครื่องดื่มนะคะ เป็นอัลลูโลสก็จะเป็นอีกสารให้ความหวานตัวหนึ่งนะคะ ที่คีโตสามารถทานได้ค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเครื่องดื่มนะคะ ยันฮีกระชายขาวนะคะ ถ้าเรามาดูเนี่ยเขาก็จะมีส่วนประกอบก็คือสารให้ความหวานเนี่ยเขาจะใส่มาเป็นรหัสนะคะ เพื่อนๆก็ต้องไป ค้นใน Google นิดนึงนะคะ ดูว่า INS 955 กับ INS 968 เนี่ยคืออะไรนะคะ ตัวอย่างนะคะ หนิงก็จะหามาให้ก็คือ INS นะคะ หรือว่า E นำหน้าเนี่ย 955 ก็จะเป็นซูคราโรสนะคะ ส่วน INS 968 ก็จะเป็น erythritol นะคะ โดยสรุปก็คือถ้าเป็นยันฮีที่เป็นรุ่นกระชายขาวนะคะ ก็จะมีผสมซูคราโรสมานะคะ เราก็จะไม่เลือกดื่มนะคะ ถึงแม้ว่าจะมี erythritol ก็ตามค่ะ ส่วนผสมนะคะในหน้านี้นะคะก็จะมีเยอะมากๆเลยค่ะ ที่คีโตทานไม่ได้นะคะ อย่างไรเพื่อนๆก็สามารถ capture รูปนะคะ เอาไปเปิดดูได้นะคะ บางครั้งส่วนผสมที่เขาใส่มาเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ก็สามารถมาดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้างที่คีโตไม่ทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ ส่วนหนึ่งที่หนิงรวบรวมมาให้นะคะ ถ้ามี 5 ตัวนี้นะคะ ทานได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือให้วางไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบนะคะ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะมี เป็นสตีเวียออไกลโคไซด์นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสารสกัดหญ้าหวานทานได้ค่ะ แต่เป็นซูคราโรสนะคะจะไม่ได้ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะมีซูคราโรสนะคะ แล้วก็อะซีซัลเฟมเคนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้นะคะ น้ำผลไม้เนี่ยมีน้ำตาลสูงนะคะ คีโตจะไม่ดื่มน้ำผลไม้กล่องๆทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเป็นการแต่งกลิ่นนะคะ เป็นแต่งกลิ่นผลไม้หรือว่าแต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติเนี่ย คีโตสามารถทานได้นะคะ อย่างน้ำแร่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำแร่อัดกระป๋องนะคะ ที่จะมีกลิ่น watermelon นะคะ หรือว่ากลิ่นเป็นกลิ่นน้ำแตงโมนะคะ อันนี้คือคีโตทานได้ เพราะว่าถ้าดูส่วนผสมเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาแต่งกลิ่นเลียนธรรมชาตินะคะ อันนี้คือทานได้ น้ำที่เป็นกลิ่นลิ้นจี่นะคะ อันนี้ก็ทานได้เนื่องจากว่าเขาใช้สารให้ความหวานนะคะ เป็นสตีเวียนะคะ ก็คือสารสกัดหญ้าหวานเนี่ยทานได้ แล้วก็เขาก็แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาตินะคะ เป็นกลิ่นลิ้นจี่นะคะ ตัวนี้ก็คือทานได้ ไม่ใช่ว่าเราดื่มน้ำลิ้นจี่ได้นะคะ ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นแค่การแต่งกลิ่นนะคะ ก็จะทานได้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะดูฉลากนะคะ บางครั้งเนี่ยฉลากก็จะเป็นแบบฉลากคุณหลอกดาวนะคะ คือฉลากจะบอกว่า 0% น้ำตาลนะคะ 0% sugar นะคะ หรือว่า 0 กิโลแคลอรี่ หรือว่าจะบอกว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ อันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อฉลากโดยตรงเลยนะคะ เราจะต้องดูว่า ส่วนผสมที่เขาใส่มานะคะ มีสารให้ความหวานนะคะ ตัวไหน เพราะบางทีเนี่ยไม่ได้ใส่น้ำตาลก็จริง แต่ไปใส่สารให้ความหวานตัวที่เราไม่ทานนะคะ อันนี้ก็ให้เลือกดีๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ผลิตนะคะ ก็จะใส่ซูคราโลสมานะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะทานไม่ได้ค่ะ อันนี้ น้ำหวานของยี่ห้อสีสันนะคะ ก็จะมี 2 รุ่นนะคะ รุ่นที่แบบราคาถูกหน่อยนะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็น 0% Sugar Add นะคะ คือไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่ว่าถ้าไปดูในส่วนผสมอะค่ะ ก็จะมีซูคราโลสอีกนะคะ ก็คือเราจะไม่ทานสารให้ความหวานตัวนี้นะคะ แต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ที่เขา ใส่สารให้ความหวานที่คีโตทานได้นะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆดูส่วนประกอบนะคะ
ถัดมานะคะ สิ่งที่ต้องพิจารณาสำหรับเครื่องดื่มคีโตคือจะต้องไม่มีส่วนผสมของนม นมข้นหวานหรือนมข้นจืดนะคะสำหรับนมเนี่ยเราไม่ดื่มนมนะคะ เพราะว่าในนมเนี่ยจะมีน้ำตาลแลคโตสนะคะ อยู่ประมาณร้อยละ 4.6 นะคะ ซึ่งตัวน้ำตาลแลคโตสนะคะ ก็จะย่อยสลายเป็นกลูโคสนะคะ แล้วก็กาแลคโตสนั่นเองนะคะสำหรับนมข้นหวานนะคะ หรือว่าครีมเทียมข้นหวานเนี่ยคีโตก็ไม่ทานนะคะ เนื่องจากว่ามีส่วนผสมหลักนะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำตาลนะคะ นมผงหรือว่าเวย์ผงนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือไขมัน ซึ่งไขมันที่เขาใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพ และก็ในส่วนของนมข้นหวานเนี่ยก็จะมีน้ำตาลสูงมากๆเลยค่ะ เกือบร้อยละ 50 เลยนะคะ ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ครีมเทียมแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็อาจจะมีส่วนผสมแตกต่างกันไปนะคะ แต่หลักๆเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกลูโคสไซรัปนะคะ ประมาณ 34-79% นะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ที่เขาใส่มาเนี่ยปริมาณเยอะมากนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นไขมันนะคะ หรือว่าเขาจะใส่น้ำมันพืชนะคะ โดยน้ำมันพืชเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ครีมเทียมมะพร้าวนะคะ ซึ่งเขาใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็ไม่สามารถทานได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยก็มีกลูโคสไซรัปนะคะ ปริมาณสูงอยู่ดีนะคะ ประมาณ 63% เลยทีเดียวค่ะ และใส่สารเคมีสังเคราะห์นะคะ หรือว่าสารแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาตินะคะ วิปปิ้งครีมนะคะ ที่เขาใส่มาในเครื่องดื่มนะคะ เป็นแบบ dairy หรือเปล่านะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องถามนะคะ พนักงานนิดนึงนะคะ ว่าวิปครีมที่บีบลงมานะคะ บนหน้าเครื่องดื่มของเรานะคะ หรือว่าเป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มนะคะ เป็นแบบ dairy หรือไม่นะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นแบบ dairy นะคะ ก็ไม่ควรซื้อมารับประทานนะคะ เนื่องจากว่าจะมีน้ำตาลปริมาณสูงมากค่ะ
หนิงได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะสำหรับวิปครีมนะคะวิปปิ้งครีมที่คีโตทานได้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ที่ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ที่กล่องข้อความนะคะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามดูได้นะคะ ว่ามีวิปครีมตัวไหนนะคะ ที่คีโตสามารถทานได้บ้างนะคะ แล้วเราจะเก็บวิปปิ้งครีมนะคะ อย่างไรนะคะ ให้อยู่ได้นานขึ้นนะคะ
สรุปนะคะ หลักสำคัญในการเลือกซื้อเครื่องดื่มคีโตนะคะ เพื่อนๆจำเป็นนะคะ ที่จะต้องคลิกดูนะคะ ส่วนประกอบเสมอนะคะ โดยส่วนประกอบของเรานะคะ จะต้องไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจากดอกมะพร้าวก็ไม่ได้นะคะ น้ำผึ้งแล้วก็ไซรัปต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นสารให้ความหวานที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเนี่ยไม่ได้เลยนะคะสำหรับสารให้ความหวานนะคะ ที่สามารถใช้ได้นะคะ ก็จะมี 5 ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นหญ้าหวานนะคะ อิริทริทอล อินูลิน หล่อฮังกล้วย แล้วก็อะลูโลสค่ะ สำหรับน้ำผลไม้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลสูงมากๆนะคะ น้ำผลไม้กล่องนะคะ หรือว่าน้ำผลไม้ปั่นตามร้านทั่วไปเนี่ยก็ไม่ควรซื้อนะคะ เพราะว่าก็จะต้องมีน้ำเชื่อมนะคะที่เขาใส่มาค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นเครื่องดื่มนะคะที่แต่งกลิ่นผลไม้นะคะ แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติพวกนี้นะคะ สามารถซื้อมาดื่มได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะให้เพื่อนๆระมัดระวังนะคะ ฉลากที่มีข้อความนะคะเป็นพวก 0% sugar นะคะ ไม่มีน้ำตาลหรือว่า 0% sugar add นะคะ พวกนี้นะคะจะต้องคลิกดูส่วนผสมเสมอเลยนะคะ เราจำเป็นต้องดูส่วนประกอบนะคะ ว่าเขาใช้สารให้ความหวานตัวไหนนะคะ นอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องดูด้วยนะคะ ว่าจะต้องไม่มีส่วนผสมของนม นมข้นหวาน นมข้นจืดนะคะ และก็วิปปิ้งครีมนะคะที่เขาใช้นะคะเป็นแบบ dairy หรือไม่นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ควรซื้อมาทานนะคะ เพราะว่าจะมีน้ำตาลสูงมากค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมมาจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ